เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ณตอนนี้เลยนะครับผมก็ confirm นะครับตัวโดคังนะครับตัวตู้ตัว UR ที่กำลังจะเข้ามาเซิร์ฟ Japan นะครับตัวล่าสุดนะครับเป็นท็อปโปนะครับต้องบอกว่าโอ้โห ผมไปดูรายละเอียดของคืออ่านแวบๆตาจากในทวิตเตอร์ผมเห็นร่าง2แม่งอย่างโหดเลยนะครับอันนี้คือร่างแรกนะครับอันนี้คือร่าง2โคตรเท่เลยนะครับแล้วก็ท็อปโปไปอีกหนึ่งเครื่องหมายการยืนยันนะครับของการเข้าสู่ยุค meta ใหม่นะครับเพราะฉะนั้น ใครที่เคยคิดว่าทุกตัวละครมันต้องมีการ์ดต้องมีลด damage ผมอยากให้คุณเปลี่ยนความคิดตรงนั้นเลยนะครับใช่ครับมันต้องมีทุกตัวแล้วผมบอกเลยตอนนี้คือ ตัวละครตัวไหนที่ออกมานะครับแล้วไม่มีการ์ดไม่มีลด damage ไม่มีความสามารถทั้งสองอย่างเนี้ย ผมพูดเลยนะคุณต้องมี3 skill นี้คุณต้องมี2ใน3นี้คือหลบการ์ดลด damage คุณต้องมีพวกเนี้ยติดเข้ามาอยู่ หลบก็คุณก็หลบให้มันหลบเก่งไปเลยลด damage กับการ์ดอ่ะมันต้องมาคู่กันแล้วท็อปโปก็เป็นเครื่องยืนยันอย่างที่ผมพยายามจะบอกว่า เข้าอยู่ยุคสมัยใหม่อย่างแท้จริงแล้วนะครับผมเนาะก็มาเดี๋ยววันนี้เรามาพรีวิวสกิลของท็อปโปกันนะครับว่า จะบอกว่าตัวเนี้ย มันโหดยังไงแล้วก็ meta มันกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแล้วคราวนี้ตัว UR หลังๆที่ออกมาจากป่าเบเนี่ยผมมองแล้วน่าจะเก่งทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ท็อปโปก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้น นะครับผมโอเคก็ ขอบคุณคุณเพจ DokkanBattle Wiki ที่ทำการแปล skill มาให้เราแล้วนะครับก็มาดูในเรื่องของร่างแรกก่อนนะครับผม Special Post นะครับทัวร์นาเมนต์ ไอ cat ทัวร์นาเมนต์อะไอ cat เนี่ยผมลืมชื่อแล้วไอ้นะเป็น cat ที่พวก เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์อ่ะก็ cat ค่อนข้างกว้างนะแต่ Special Post ก็ค่อนข้างตายตัวนิดนึงนะครับไอ้2 cat เนี้ย cri บวก3 HP Attack and Defense บวก 170% จะบวกเพิ่มอีกอย่างละ30นะครับเมื่อตัวละครนั้นอยู่ใน cat Defender of Justice Spectacular Spectacular แล้วก็ Final Trump Card นะครับผม3 cat นี้ก็ได้รับไปเลยครับ 200% ไปเลยในส่วนของท่าไม้ตายครับลด เขาเรียกว่าอะไรวะ เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน 50% 1 turn นะครับ Passive Skill นะครับเปิดแอนิเมชันใช้งานนะครับใช้ได้1ครั้งนะลด damage นะครับ 11% ไปตลอดการต่อสู้นะครับผมและจะการ์ด All Attack 3 turn นับจากตัวละครเนี่ยครับปรากฏตัวออกมาแล้วก็ต้องมี Cat Special Post แล้วก็ Defender of Justice นะครับอยู่ ร่วมทีมด้วยในตอนที่ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวออกมานะครับเป็นไง คือแบบ อย่างที่ผมบอกอะทั้งลด damage ทั้งการ์ดคือไม่ว่ามันจะน้อยหรือไม่ว่ามันจะมีนิดนึงมี 10% 15% 18% ยังไงมันก็ต้องมีครับผมถึงพยายามจะบอกว่าตอนนี้มันเข้าสู่ meta ใหม่แล้วตัวที่ EZA มาหลังจากนี้หรือออกมาหลังจากนี้คุณไม่มีความสามารถ2อย่างเนี้ยคุณก็ต้องมีหลบและหลบแบบดีไปเลยเป็น great เลยเป็น high ไปเลย มันไม่ไหวจริงๆครับในยุคสมัยนี้มันยืนไม่ไหวแล้วนะครับเพราะมันตีเราแรงเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นท็อปโปเป็นตัวหนึ่งที่ผมแค่เห็นตรงเนี้ยผมว่า มันอยู่ใน meta ปัจจุบันได้สบายแล้ว นะครับผมมาดูผมว่ามันมีทีเด็ดมากกว่านั้นครับ Attack and Defense บวก 200% ครับ Attack บวก 150 เมื่อโจมตีด้วยท่าไม้ตายโอ้โห ลด damage 20% นะครับ เอาเรื่องแล้วนะอันนี้3 turn นี่คือตัวหนาโอ๊กเลยนะตัวหนามากนะครับมีลด damage มี guard all attack นี่มากกว่าป่าเบอีกนะครับ3 turn เหมือนกันเลยนะโอ้โห เปลี่ยนลูกแก้วสีน้ำเงินลูกแก้วสีฟ้า <laughs> สีน้ำเงินสีฟ้าเป็นลูกแก้วสีฟ้านะครับเป็นลูกแก้วสีรุ้งแล้วต้องมีเลือดมากกว่าหรือเท่ากับ ต้องมีเลือดมากกว่า 50% ในตัวในตอนที่เริ่ม turn ออกมานะครับ ผมชอบนะชอบไอการเปลี่ยนลูกแก้วของทางด้านท็อปโปตัวนี้ผมว่ามันแจ่มมากๆเลยนะครับผม Special Post Defender of Justice นะครับ cat ของเพื่อนที่อยู่ใน2 cat นี้ครับผมจะได้รับในส่วนของคีบวก1 Attack Defense บวก 30% แล้วก็ทำการบวกพลังป้องกันอีก 200% Guard All Attack ครับและเพิ่มพลังป้องกันอีก 50% เมื่อตัวละครตัวนี้นะครับรับการโจมตีในตำแหน่งที่1โอ้โห บ้าไปแล้วครับตัวละครตัวนี้คือแท้งแบบสุดตัวเลยครับนี่คือหนึ่งตัวละครนะครับที่ถูกออกแบบมาให้ยืนช่องหนึ่งอย่างแท้จริงเลย คือมันโหดมากเพื่อน โหเดี๋ยวอ่านให้หมดก่อนนะเดี๋ยวเราเหลาทีเดียวนะฮะมันโหดจังฮะ บวกพลังโจมตีและพลังป้องกัน 100% เมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายเมื่อตำแหน่งที่2และที่3คือออกแบบตัวละครมาดีมากๆครับ ที่เหตุผลว่าออกแบบตัวละครมาดีเพราะว่าอะไรเพราะว่า3 turn แรกนี่คือก็การันตีแล้วว่าตัวมันแข็งมากเพราะว่ามีลด damage 11% มีการ์ดมา3 turn แล้วก็มีลด damage อีก20นะครับโอ้โห คือเอาท็อปโปดแพ้ไม่ลงแล้วดีกว่ายืนตำแหน่งแรกนะครับและยังการันตีในส่วนของการ์ดอีกคุณก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าคุณผ่านไป3 turn เนี่ยคุณจะไม่มีการ์ดคุณก็เอามายืนในตำแหน่งแรกนะครับไอ้จุดข้อเสียตรงนี้ของท็อปโปมันก็หายไปเพราะว่ายังไงแล้วก็ตามครับตัวละครนี้ถูกออกแบบมาให้ยืนในตำแหน่งช่องแรกอยู่แล้ว เป็นอะไรที่แบบโอ้โหคือตอนนี้เกมเราต้องการตัวยืนตำแหน่งแรกที่ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะต้องขาดแคลนมากๆเลยตัวที่ยืนตำแหน่งแรกตอนเนี้ยมันมีไม่กี่ตัวครับโกฮังบีท ป่าเบ แล้วก็ ป่าเบไซยาเดยังให้แบบ ยังไม่ได้ระดับ top ขนาดนั้นอะยังไม่ได้แบบว่า แบบยืนได้เลยแต่ก็ยืนได้นะไม่ใช่ว่ายืนไม่ได้นะยืนได้นะแต่ท็อปโปในความรู้สึกผมอะผมรู้สึกว่าท็อปโปเหนือกว่าป่าเบไซยาเดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งคือมันแข็งมากแข็งกว่าป่าเบแข็งแบบมันจะไม่ใช่ไอ้นั่นนะ <laughs> หมายถึงพลัง def อะไรต่างๆที่มันบวกเพิ่มเข้ามาผมว่าท็อปโปมันดูแบบพึ่งพาได้มากกว่า นะครับผมเอาเป็นว่าท็อปโปมันเก่งอ่ะเผลอๆก็ผมมองว่าเก่งกับป่าเบนะ โอเคมาดูแปลงร่างครับจะใช้งานก็ได้ก็ต่อเมื่อมี Special Post Defender of Justice นะครับอยู่ในการโจมตีนั้นเมื่อเริ่มใน turn ที่6ดูดีมากใช้คำนี้เลยดูดีมากเลยนะครับมาดูร่าง2นะฮะหลังจากที่แปลงร่างและเพิ่มพลังโจมตี 100% และทำการเพิ่มพลังป้องกัน 30% 1 turn Passive Skill ครับคีบวก3 Attack Defense บวก 200% เพิ่มพลังโจมตีอีก250เมื่อทำการโจมตีโอ้โห เพิ่มพลังป้องกัน 100% เมื่อตัวละครตัวนี้รับการโจมตีครับ โอ้โหเปลี่ยนลูกแก้วสีฟ้านะครับเป็นลูกแก้วรุ้งแบบไม่มีเงื่อนไขเลยครับเพื่อนลด damage ที่ได้รับลง ไม่ลด damage ถุย guard all attack นะครับไม่มีเงื่อนไขเลยลด damage 80% โอ้โห ลด damage 80% ครับมีการ์ดด้วยแล้วก็จะ damage ไอ้ลด damage เนี่ยจะลบไปทีละ6นะครับเมื่อตัวละครตัวนี้โดนโจมตี ลดได้สูงสุดคือ 60% นะครับก็ คืนจากสูงสุดคืนสามัญครับก็คือ ยิ่งโดนโจมตีไปเรื่อยๆมูลค่า max สุดก็จะกลับไปอยู่ในเหมือนกับร่างแรกนะครับก็ตีไปซะงั้นแล้วกัน นะครับแต่ผมมองว่าโอ้โห80เลยนะเว้ย80เลยนะครับเยอะมากนะครับก็กับว่าตอนที่แปลงร่างออกมาเสร็จอะใครก็เอาท็อปโปะไม่ลงอะผมบอกเลย มีโอกาสอย่างสูงนะครับผมที่จะผมอ่านข้ามนะครับจะทำการป้องกันการโจมตีประเภท Ki Blast นะครับใน1 turn ที่ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวออกมาหมายความว่า ไม่ว่าบอสจะตีด้วยความแรงระดับอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดมันเป็น Ki Blast เมื่อไหร่เนี่ย จะโดนท็อปโปะน่าจะใช้ท่าฮาไคอ่ะแตกสลายไปนะครับเหมือนตอนที่ใช้ใส่เจฟีนั่นเอง แล้วก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะทำการลบล้างท่าไม้ตายประเภท Ki Blast นะครับเมื่อตัวละครตัวนี้เมื่อเริ่มการโจมตีใน turn ถัดไปก็โอ้โห มีActive Skill ด้วย Energy Ball นะครับเป็น Energy Ball ของเทพทำลายล้างนะครับอันนี้เราเห็นอนิเมะอยู่แล้วนะน่าจะเท่นะครับผมทำการเพิ่มพลังโจมตี 100% นะครับผมแล้วก็จะการันตีนะว่าการโจมตีทุกอย่างนะครับจะติด Critical ใน1 turn นั้นเลยนะโอ้โห เอาเรื่องนะฮะผมใช้งานได้ ตั้งแต่ turn ที่ 6 นะครับ คือผมว่าไม่ไงก็โหดอ่ะ เนาะผมว่ามันโหดมากเลยนะครับผมสำหรับในส่วนของ Toppo นะครับเอาง่ายๆคือ Toppo คือโหดมากผมใช้คำนี้เลยโหดมากๆใช้คำว่ามากๆๆๆๆๆๆๆเลย <laughs> ใช้คำว่ามากหลายอย่างมาก เป็นตัวที่เก่งด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาใครทั้งสิ้นนะครับไม่ได้สนใจด้วยว่า คนคนนั้นจะเป็นใครนะครับผมคือเขาเกิดมาเพื่อแบบ ทั้งเป็นทั้ง support สามารถดูแลเพื่อนได้ lead ถามว่า lead แย่ไหม ไอ้ทัวร์นาเมนต์เนี่ยไอ้แคททัวร์นาเมนต์นี่มันก็มีทุกตัวเก่งๆเยอะนะผมว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะก็ ใช้ได้นะครับแต่ที่สำคัญนะเพื่อนๆสิ่งเดียวเลยครับที่ผมอาจจะต้องเปิด Toppo ครับเพราะว่า Toppo เป็น super boss ครับผมโอ้ยแล้ว super boss อย่างที่เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่า ตอนนี้ super boss ขาดตัว Toppo สีอะไรขอดูอีกนี้ใจสีเหลืองครับ Toppo สีเหลืองเป็นสีที่ super boss ผมขาดมาก มันล่อผมมากเลยนะสำหรับ Toppo ตัวนี้นะครับโอเคเอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับ Toppo ตัวนี้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยเท่าที่เห็นนี่คือแบบระดับเดียวกับป่าเบซยาเดนะหรือว่าอาจจะเหนือไปกว่า อาจจะเหนือไปกว่าป่าเบซยาเดนะครับแต่ข้อเสียของ Toppo คือในเรื่องของ cat ที่อาจจะยากมันเลยทำให้มูลค่าของมันโดนตัดตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะผมมองเลยว่ามูลค่าของ Toppo เนี่ยมันอาจจะอยู่ใกล้ๆป่าเบซยาเดแหละเนาะเพื่อหักลบกบหนี้ไปน่าจะระดับใกล้ๆกันนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวตัวมาก็ลอง test อีกทีนึงแล้วกันแต่ต้องบอกเลยว่า Toppo ตัวเนี้ย จะอยู่ใน meta นี้อีกไปสักพักหนึ่งเลยด้วยความสามารถที่แบบค่อนข้างที่จะครบเครื่องทั้ง damage แล้วก็การป้องกัน นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับต้องบอกก่อนว่า เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะไอ้เรื่องของความเก่งอะเท่ากับป๋าเบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะดูว่ามันดูแบบดูดีกว่าหลายๆตัวที่ออกมานะครับผมประมาณนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม